ยิ้มแก้มแตกแม่ปราณีถูกรางวัลที่ 1 รายแรกมาแล้ว ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 โดยผลการออกรางวัลมีดังนี้รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 994865 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัลรางวัลละ 4,000 บาท 602 247 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัลรางวัลละ 4,000 บาท 834 989 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัลรางวัลละ 2,000 บาท 63 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มี 2 รางวัลรางวัลละ 100,000 บาท 994864 994866 ล่าสุดโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพเรื่องราวของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ได้โพสต์ภาพผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 พร้อมระบุข้อความว่ารางวัลที่ 1 12 ล้านยินดีกับแม่ปราณีด้วยค่ะ หลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากจากการตรวจสอบเพิ่มเติมคาดว่าผู้โชคดีอยู่จังหวัดอุดรธานี